ใครที่กำลังตามหารถหัวเดี่ยว โฟร์ วิล เข้าไร่เข้าสวนวันนี้แป๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคันเอาใจสาย Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่น จัดทรงลงล้อแต่งสไตล์ออฟโรดมาให้ใครสนใจประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดหัวเดี่ยว โฟร์ วิล เข้าไร่เข้าสวนเอาใจคนอยากได้รถ หัวเดี่ยวทำเงินทำงานนี้จัดมาให้เอาใจขวัญใจ Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ สีขาวสภาพสวยๆแต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านนอกด้านในตัวรถในคลิปนี้กันแป๊บกันเลยจ้า
และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นหัวเดี่ยว โฟร์ วิล สี่คูณสี่ สไตล์ออฟโรดได้ตัวปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าพลิกโลก หน้าหล่อๆขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟหน้าแฮโลเจนสภาพสวยๆไม่มีคราบเหลืองไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างสภาพสวยๆนะตัวน้องเป็นสีขาวเดิมโรงงานแต่งสไตล์แบบออฟโรดจัดหนักจัดเต็มคันนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามมาชมด้านข้างกันต่อเลยสำหรับตัวน้องนะคะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ด้วยแม็กใหม่ด้วยเป็นแม็กสไตล์ลายแฮมเมอร์นะคะสวยๆลูกค้าจ๋าได้ยางออฟโรดนะคะดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยตัวนี้ได้ยาง สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะได้ตัวยางปีใหม่เลยลูกค้าจ๋าปี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สี่นะคะใครสนใจวันนี้แป๊บจัดแต่งหล่อมาให้จัดเต็มมามากๆเลยนะคะในส่วนของด้านบนก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อหล่อๆแต่งมาให้ทั้งสี่เส้นสภาพด้านข้างของตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอใหม่นะคะสำหรับคันนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์นะคะเป็น Isuzu D-Max ตัว Spark นะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มสภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามนะโฉบเฉี่ยวสวยงามสไตล์รถหัวเดี่ยวโฟร์วินนะคะ ตัวนี้สีตัวน้องเดิมๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญว่าปรุงแต่งอะไรมาให้อีกบ้างตัวนี้มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะมาให้ซ้ายขวาสีดำสวยๆสไตล์ออฟโรดขึ้นลงได้สะดวกสบายในส่วนของตัวเบ้ามือจับคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวเบ้ามือจับสีดำตัดกับสีตัวรถกระจกเดิมๆนะคะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สภาพตัวรถสวยเดิมนะคะตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันรอยแกะสีเดิมเคาะฟังเสียงได้เลยเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมรายละเอียดในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลย เม็ดอาร์คตัวน้องต้องบอกเลยว่าเม็ดอาร์คสวยเดิมนะคะตัวรถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวไล่ให้ชมกันไปเลยลูกค้า นี่สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมากๆ นี่เลย ใครสนใจเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอกแผงประตูด้านในน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ให้ดูถึงความเดิมลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวแผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูป กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้กระจกเดิมๆสวยเดิม เม็ดอาร์คคมสวยให้เห็นสภาพกันแบบชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ดูมาจากคลิปนี้จะได้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับแป๊บได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ในส่วนของตัว ฝาท้ายนะคะ หรือว่าฝากระโปรงกระบะด้านหลังนะคะ ตัวรถต้องขอบอกเลยว่าสวยเดิมมากๆ รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต่างๆ เรียงตัวกันสวยจะหลดไปจนถึงด้านหลังนะคะ ตัวล้อก็อย่างที่แป๊บบอกได้ล้อแม็กลายแฮมเมอร์สวยๆทั้งสี่ล้อ ยางออฟโรดเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นพร้อมกับคิ้วล้อ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดถังน้ำมันนะคะ ช่องเติมเชื้อเพลิงของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็นสี่คูณสี่ diff lock ก็จะมีในส่วนของตัว diff lock มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะสำหรับตัวปีใหม่ๆ สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกว่าอยากใส่คอกเตี้ยเราก็จัดมาให้นะ เหล็กแข็งแรงนะ พูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยลูกค้าจ๋าในส่วนของรายละเอียดกันชนด้านหลังสไตล์ออฟโรดนะคะ เราก็ปรุงแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนปรุงแต่งมาให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็นเหล็กแข็งแรงมากๆนะคะสำหรับตัวกันชนด้านหลังนะตัวนี้สำหรับด้านหลังของตัวน้องไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะตัวนี้ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะก็มีมาให้พร้อมในส่วนของตัวด้านหลัง ไฟท้ายนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกก่อนออกรถมีการตรวจเช็คมาให้ ตัวไฟสภาพสวยงามกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ตัวนี้ ตัวล็อกต่างๆ ก็ยังคงสภาพเดิมๆ เม็ดอาร์คด้านหลังสวยเดิมคมชัดนะคะลูกค้าจ๋าด้านหลัง เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพามาชมในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์กันนิดนึงสำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะคะก็ยังคงสภาพสวยนะคะ เดิมๆเลยตัวนี้ใช้งานน้อย กระบะกว้างสามารถบรรจุนะคะ ในส่วนของตัวผลผลิตนะคะ ทางการเกษตรหรือว่าบรรทุกสิ่งของอื่นๆต่างๆ ได้หมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวขอชมรายละเอียดด้านล่างกันอีกนิดนึงสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะล้อสแปร์ก็มีมาให้พร้อมนะคะตัวช่วงล่างสวยเดิมมากๆ ลูกค้าจ๋านี่ ให้ชมดูช่วงล่างกันแบบชัดๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถหัวเดี่ยวโฟร์วิวเข้าไร่เข้าสวนไม่ควรพลาดเลยนะคะ จัดมาให้แล้ว เข้ามาชมดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะ หรือมาดูรถที่ร้านกับน้องแป๊บได้เลย สำหรับด้านฝาของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้สภาพสีตัวรถเดิมๆค่ะลูกค้าจ๋า นี่เคาะฟังเสียงได้เลยสติกเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock มีมาให้พร้อมในส่วนของตัวกระบะด้านหลัง เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันแบบชัดมากๆเลยนะ รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอน มาชมในส่วนของด้านหลังตัวล้อ ก็อย่างที่แม่บอกไปได้ล้อแม็กยางใหม่ ลาย hammer ทั้ง สี่ ล้อนะคะ สวยๆ คิ้วล้อมีมาให้ทั้ง สี่ ล้อด้วยนะคะ ใส่มาให้ใหม่หมดเลยนะคะ รายละเอียดด้านในนะคะตัวรถบอกได้เลยสวยงามมาก บันไดขึ้นลงซ้ายขวาติดตั้งมาให้ใหม่ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ สติกเกอร์ด้านหน้ามีมาให้พร้อมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยแตก ตัวจกสวยเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้าง สำหรับตัวแผงประตูนะคะ ด้านในตัวนี้ก็คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ กระจก ฝั่งคนขับก็ปรับแบบออโต้นะคะ ตัวนี้สวยเดิมลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาชมด้านในรายละเอียดตัวน้องกันก่อนเลยนะ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆ ออกแบบเบาะมาแบบขนาดใหญ่ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ตัวเบาะยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เบาะสวยไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่ารอยชำรุดเข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูตรงแผงประตูซอกด้านในกันอีกนิดนึง ตัวนี้นะคะ หัวน็อตสวยเดิมลูกค้า ไม่มีร่องรอยการถอดคันเปลี่ยนในส่วนของตัวแผงประตูมานะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำ พวงมาลัยมี เอส อาร์ S Airbag คู่หน้า เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวเลขไมล์กันต่อเลย คันนี้ไมล์หลักหมื่นนะ ไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คกันนิดนึง นี่เม็ดอาร์คกลมสวย ให้เห็นกันแบบชัดๆ รถไม่มีโดนมานะ ตัวนี้เป็นแค่รอยฝุ่นนะลูกค้าจ๋า ไม่ได้เก็บงานมานะ ในส่วนของตัวด้านข้าง ตัวนี้ก็จะแบบ ดูในส่วนของตัวแผงด้านข้างก็จะแบบชิดกันแบบสนิทนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การแต้มสีแต่อย่างใดเลย อ่ะเดี๋ยวให้ชมในส่วนของด้านข้างกันอีกนิดนึง ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆ มอก ตัวน็อตต่างๆ ก็สามารถตรวจเช็คได้เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเข้ามาด้านในตัวน้องกันนิดนึง ตัวนี้ฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ นี่ช่องใส่ซีดีนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้หมดเลย มีช่องเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกได้ ตัวนี้แอร์ปรับแบบอนาล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน สี่คูณสี่ นะคะ ปรับ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ได้เลยนะคะ มี ปุ่ม diff lock อยู่ตรงนี้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ได้เลย ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ใหม่นะคะ เกียร์ manual หก speed ใช้งานได้ง่าย ในส่วนของตัวด้านในก็ไม่มีอะไรเยอะรุ่นนี้นะคะ หัวเดี่ยว four wheel สไตล์หล่อๆเท่ๆ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวม่านบังแดดมาให้นะคะ มีส่วนของตัวไฟด้านหน้าก็ใช้งานได้ปกติตัวม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าฝ้าด้านบนต่างๆ สะอาดสะอ้าน ตัวนี้ก็จะมีคำแนะนำนะเกี่ยวกับการใช้นะขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อสามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ลูกค้าจ๋าว่า สอง เอส ใช้กับถนนแบบไหนนะคะ สี่ เอส ใช้กับถนนเปียกลื่นถนนลูกรังตัวนี้ก็จะบ่งบอกในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวน้องนะคะ รายละเอียดด้านในก็จะประมาณนี้นะคะรถสวยเดิมลูกค้าจ๋าแต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มใครที่สนใจเนี่ยแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องหัวใจหลักของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวรถสวยเงมงามๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ ตัวเครื่องยนต์สภาพสวยงามมากๆ ตัวห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะคานหน้าสวยเดิมค่ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวาของตัวรถกันก่อนเลย ตัวน็อตสวยเดิมไม่มีรอยขัดรอยแกะหรือรอย ถอดในส่วนของตัวฝากระโปรงมานะคะ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวน็อตด้านบนซ้ายขวาเม็ดอาร์คกลมสวยให้เห็นแบบเด่นชัดกันเลยนะคะ มาที่ฝั่งซ้ายกันบ้าง ตัวน็อตสวยเดิมนะคะด้านในไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมา ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะในส่วนของตัว ห้องเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลว ในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ มีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาไม่มากกว่า สามสิบ รายการ ตรวจเช็คในส่วนของตัวแผ่นเพจได้เลย ลูกค้าจ๋าตัวนี้ รหัสเครื่องยนต์นะ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ผลิตโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง สวยๆ ใครสนใจตัวนี้ห้องเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วใครสนใจเดี๋ยวแป๊บมาแจ้งรายละเอียดตัวรถกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max หัวเดี่ยว โฟร์ wheel เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาค่าตัวน้องบอกได้เลยว่าราคาสุดคุ้มมาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญา จัดเต็มแต่งหล่อสไตล์ออฟโรดมาให้นะ ล้อแม็ก คิ้วล้อ บันไดข้างและกันชนด้านหลัง หรือใครอยากใส่ลูกค้าอยากใส่คอกรั้วนะ เราก็สามารถแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย ใครสนใจหัวเดี่ยวโฟวินนะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะ รถเข้าไร่เข้าสวนติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ สนใจรถก็สามารถเข้ามาจับจองกันแป๊บได้เลยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องแป๊บให้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย